รอชมขบวนรถสินค้าขบวน เจ็ดเจ็ดแปด นะครับกำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านโป่ง วันนี้มาแต่หัววันเลยครับ แต่ฮิตาชิทำขบวนด้วยฮะ รายการช่างเครื่องเลยนะฮะ นี่มาแบบสั้นๆนะครับแล้วก็มาในหัววันด้วย